สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงนะครับ พบกันอีกครั้งกับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะฮะ ประจำวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็จัดไปเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คลิปวันนี้ขออนุญาตกราบขอบคุณไปยังคริสวีเลอร์นะฮะก่อนเลยครับ แกทำเป็นคอลัมน์รวมข่าวมาเกี่ยวกับแมนยูนะครับ ใช้ชื่อคอลัมน์ว่า Man United Confidential นะครับ ก็น่าสนใจหลายๆเรื่องทำร่วมกับนักข่าวอีกหลายคนเลยนะครับ ทั้งโจเบิร์นสตีนนะครับ นาธานซอล แล้วก็เลียมมอร์แกนนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยขออนุญาตหยิบยกมาหมดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าสนใจหลายเรื่องอยู่ คือเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ทางทีมงานของสโมสรเนี่ย ได้มีการประชุมกันเกี่ยวกับปัญหาใหญ่ที่ก็วุ่นวาย แล้วก็เป็นเรื่องน่าปวดหัวมาตลอดโดยเฉพาะในยุคของเกลเซอร์นะครับที่โดนบ่นตลอดเลยเป็นเรื่องน่าอายของสโมสรเราก็คือเรื่องของการ ซ่อมแซมส่วนต่างๆของโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็แน่นอนจุดที่มันเป็นปัญหาใหญ่สุดที่เป็นข่าวมานานเนี่ยคือเรื่องของการซ่อมหลังคาบนอัฒจันทร์ฝั่งเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันสแตนนะครับหรือว่าอัฒจันทร์ฝั่งใต้ฝั่งเนี้ยที่มันรั่วนะฮะเก่าแล้วก็เปียกแฉะเวลาฝนตกนะฮะ ทว่าการที่จะซ่อมแซมครั้งใหญ่แบบนี้นะครับก็มีการพูดคุยกัน ทั้งผู้บริหารระดับสูงแล้วก็ทีมสตาฟที่เกี่ยวข้องหลายสิบชีวิตนะครับเขาก็มีประเด็นว่าต้องเอาเครนมาติดตั้งบริเวณทางรถไฟนะฮะโอ้โหมันซ่อมเยอะซ่อมใหญ่ นะฮะ มันเป็นอัฒจันทร์เก่าเนาะถ้าเกิดจะมาซ่อมมาบูรณะเนี่ยก็ต้องเอาเครนมาตั้งแถวๆนี้ แล้วก็ต้องทำงานอยู่บริเวณอัฒจันทร์แบบนั้นเนี่ยเป็นเวลานานนะครับ คงทำระหว่างช่วงกลางซีซั่นไม่ได้ที่เป็นซีซั่นที่แบบมีเตะ เพราะมันกระทบกับการเข้าชมเกมของแฟนบอลเต็มๆเลยนะครับคือคนดูก็หายไปทั้งแถบอะ ถ้าเกิดซ่อมจริงๆก็ไม่ได้ดูกันนะฝั่งนั้นนะครับอันตรายเพราะต้องมีการใช้เครนมีการใช้อุปกรณ์ซ่อมหลังคานะฮะก็หายไป1โซนเต็มๆนะครับผมว่าสโมสรคงไม่ปล่อยหรอกมันคือรายได้ส่วนใหญ่เลยนะครับ อีกอย่างที่ยังไม่อยากซ่อมเนี่ยก็เพราะว่าสโมสรยังไม่อยากขยับตัวมากครับเพราะว่าก็รออยู่ว่าจะมีนักลงทุนเจ้าใหม่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรหรือไม่เพราะถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยก็เอาเงินเจ้าของใหม่มาซ่อมแทน ไม่ต้องใช้เงินสโมสรตอนนี้แต่ก็นะยังไม่รู้คำตอบไงนะฮะการประชุมครั้งนี้ก็เลยเหมือนจะแบบประชุมกันเล่นๆไปก่อนโมฆะไปก่อนสุดท้ายก็คงต้องทนไปนะครับแล้วก็รอเจ้าของใหม่เข้ามาคือสโมสรเขาก็รัดเข็มขัดเขาก็อยากจะใช้แบบเงินท่านชีคใช้เงินเซอร์จิมในการซ่อมนะฮะก็ไม่เปลี่ยนสักทีสนามก็เก่าๆเน่าๆอยู่แบบนี้นะครับ ขณะเดียวกันกลุ่ม 1958 นะครับกลุ่ม 1958 ที่เป็นเบื้องหลังของการประท้วง ไล่เกลเซอร์อยู่หลายๆครั้งเนี่ยเขาก็ออกมาเรียกร้องให้ฝั่ง Fans Forum ที่เป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์ในการร่วมประชุมประจำปีกับสโมสรเนี่ยปีหนึ่งประชุมได้ 3-4 รอบนะครับ เลิกเข้าประชุมได้แล้วประชุมทำไมนะครับเพราะมองว่าการที่เกลเซอร์เปิดโอกาสให้มีการเข้าประชุมเนี่ย มันคือการที่มาใช้แฟนบอลเป็นเครื่องมือนะครับเพื่อยื้อเวลาไปซะมากกว่าจากตอนแรกที่แบบไม่ยอมคุยอ่ะคุยก็ได้เกลเซอร์ยอมไม่เข้ามาคุยสุดท้ายก็ไม่มีอะไรกระเตื้องไม่มีอะไรพัฒนานะครับก็เลยเหมือนแบบเปิดโอกาสใช้แฟนบอลเป็นเครื่องมือในการยื้อเวลา คือไอการประชุม Fans Forum ที่เปิดโอกาสให้ตัวแทนของแฟนบอลได้เข้าถกปัญหาเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ตอนปีก่อนนู่นนะครับ 2021 ที่แฟนบอลเขารวมตัวกันประท้วงกันแบบครั้งใหญ่ที่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็พังประตูเข้าไปข้างในนะครับจนต้องเลื่อนเตะเกมแดงเดือดอะตอนนั้นเกลเซอร์เขาก็พูดสดิบดีว่าจะยอมอ่ะเปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นนะให้โอกาสแฟนบอลแบบ ที่เป็นตัวแทนเนี่ยเข้ามาประชุมกันเวลามีอะไรจะได้พูดคุยกันได้ ก็ทุกครั้งที่มีการประชุมก็จะมีตัวยืนเป็นจอห์นเมอร์เทอร์นะครับแล้วก็ริชาร์ดอาร์โนที่เป็น CEO เข้าประชุมส่วนเกลเซอร์เขาก็จะต่อสายตรงมาจากที่อเมริกาที่ฟลอริดานะครับแต่สุดท้ายก็ยังลากมานานนะครับค้างคายังไม่ยอมขายสโมสรจนถึงตอนนี้กลุ่มแฟนบอลบางส่วนเขาก็มองแล้วว่า Fans Forum มีไปก็ไม่มีประโยชน์อะ เพราะว่าก็ยังไม่เห็นไปไหนสักทีนึงนะฮะก็เลยพยายาม แบบพูดคุยกันอยู่เบื้องหลังแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการประท้วงหรือว่ามีการขยับตัวครั้งใหญ่ๆอีกไหมนะฮะ มาดูเรื่องดีๆกันบ้างครับ อ่ะอันนี้ดีเลยก็เป็นทางมูลนิธิ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ทำการขอรับบริจาคเสื้อกันหนาวจากผู้ใจบุญเตรียมนำไปส่งมอบต่อให้กับคนยากไร้นะครับที่ต้องเผชิญกับความหนาวในช่วง winter นี้นะครับช่วงสิ้นปีก็จะเริ่มหนาวมากๆแล้ว รวมไปถึงผู้ประสบภัยในยูเครนด้วยนะครับโดยทั้งตัวเทนฮากเอง และก็รวมถึงนักเตะหลายๆคนในทีมก็มีการบริจาค แบบเสื้อกันหนาวเครื่องนุ่งห่มมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีเขาบอกว่าแรชฟอร์ดเนี่ยบริจาคของแพงเข้ามาด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยทางมูลนิธิก็มีการสมทบทุนอีก 100,000 ปอนด์นะครับตีเป็นเงินบาทก็ 4,500,000 บาทตอนนี้เงินปอนด์แพงมากนะฮะ เอาไปซื้อหมวกซื้อถุงมือแล้วก็ผ้าพันคอนะครับเติมไปให้ด้วย นี่ก็เป็นภาพของฮอยลุนที่เอาโค้ทเอาแจ็คเก็ตของตัวเองมาบริจาคนะครับก็เป็นมุมดีๆที่ช่วยเหลือ แฟนบอลและก็ผู้ยากไร้ในละแวกของแมนเชสเตอร์นั่นเองนะครับ อีกเรื่องนึง Confidential มากข่าววันนี้คือแบบมีแต่ข่าวแบบเบื้องหลังวงในนะครับ สื่อบอกว่าทางกาเบรียล่ากาวาลินนะครับอดีตแฟนสาวของอันโตนี่ที่มีคดีความกันเนี่ยเตรียมเข้าให้ปากคำกับตำรวจของ Greater Manchester ในวันพฤหัสบดีนี้นะครับโดยตอนนี้บินมายังประเทศอังกฤษแล้วโดยที่มีรายงานก่อนหน้านี้ก็คือทางคุณกาวาลินได้เปิดเผยไว้ว่าเธอโดน headbutt นะครับก็คือเอาหัวโขก แล้วก็โดนอันโตนี่ต่อยนะครับหลังเกมที่แมนยูชนะซิตี้ไป2-1 เมื่อเดือนมกราคม เหตุเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่งในแมนเชสเตอร์นะครับทำให้เกิดร่องรอยบาดแผลตามร่างกายนะครับหลายๆส่วนเลย ทั้งนิ้วมือทั้งบริเวณหน้าอกนะครับแล้วก็อาจจะมีที่ศีรษะด้วยณตอนนี้อันโตนี่ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ยังไม่ได้โดนดำเนินคดีแต่อย่างใดแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเดี๋ยวอดีตแฟนสาวบินมาให้การแบบนี้แล้วนะครับจะเกิดอะไรขึ้นตามมาบ้างนะ ก็ ผิดก็ว่าไปตามผิดเข้าใจแต่ช่วงนี้แกก็ฟอร์มดีนะแกก็กำลัง ช่วยทีมได้นะครับหลายๆคนก็บอก ดีกว่าขยับบรูโน่มาขวา นะครับดีกว่าเอาแรชฟอร์ดมาเล่นอะไรแบบนี้นะครับอันโตนี่ก็กลับมาช่วยทีมได้เกม2เกมแล้ว ข่าวต่อมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แอบมีการซุ่มซ้อมอุ่นเครื่องแบบปิด ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ บาร์นสลีย์นะครับแบบซ้อมใหญ่ไม่มีคนเข้ามาชมเกมนะครับ โดยส่วนใหญ่ ที่ได้ลงเล่นเนี่ยจะเป็นเด็กๆจากทีมเยาวชนนะครับพวก U21 แต่ก็มีข่าวว่าพวกที่เจ็บไปก่อนหน้านี้บางคนมีแผนได้ลงมาจอยมีแผนได้ลงมายืดเส้นยืดสายกันอยู่นะครับอย่างเช่นเซคิโอ เรกิลอนก็มีข่าวว่าแก ได้ลงซ้อมในเกมนัดนี้ด้วยแล้วก็มีความใกล้เคียงที่สุดที่จะกลับมาเป็นคนแรกในบรรดาแบ็กซ้ายที่เจ็บไปนะครับ อย่างคอบบี้ไมนูอันนี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่จริงๆต้องได้ลงอุ่นเครื่องนัดนี้กับบาร์นสลีย์แต่ จากการประเมินโดยทีมรอบสุดท้ายนะครับเขาก็มองว่าอาจจะเร็วไปนิดนึงนิดเดียวจริงๆ เอาให้ชัวร์ก่อนดีกว่านะครับเข็นลงมาอุ่นเครื่องแล้วมันเจ็บอีกเนี่ยมันไม่คุ้ม ซึ่งไมนู จริงๆได้ซ้อมกับพี่ๆไปแล้วตั้งแต่ก่อนเกม UCL กับกาลาตาสรายนะครับก็น่าจะใกล้มากๆแล้วจริงๆที่จะกลับมาช่วงหลังเบรกทีมชาติเราน่าจะได้เห็นน้อง ลงซ้อมแบบเต็มที่แล้วก็ได้กลับมาเล่นแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ที่หลายๆคนสนใจกันอยู่ การ comeback กลับมายังแมนเชสเตอร์ของดาบิดนะฮะ ดาบิด DKR กลับมาทำอะไรกันแน่ ยิ่งกลับมาช่วงที่โอนาน่ากำลังหลุดๆเนี่ยแฟนๆเขาก็จิ้นกันใหญ่ <laughs> หว่าเว้กันใหญ่เลยนะครับคิดไปไกลแล้วว่า เซ็นกลับมาหรือเปล่าเห็นว่างงานอยู่ คือต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย DKR แก อำลาทีมไปแล้วเนาะแกก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกๆที่ กรุงมาดริดนะครับประเทศสเปนก็ประเทศบ้านเกิดนั่นแหละแล้วก็เป็นที่ที่ภรรยาเขาทำงานด้วย และตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีต้นสังกัดใหม่นะครับยังมีข่าววับวับแวมแวมอยู่กับลีกตะวันออกกลางแต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนยังเป็น free agent อยู่นะครับก็เลยโดนข่าวลือโดนจับโยงกับแมนยูว่าจะเอากลับมา backup ให้ อันนี้ล่าสุดแกเดินทางเข้าไปชมเกมทีมหญิงของแมนยูด้วยนะครับที่ Lee Sports Village นะ ก็เข้าไปดูแล้วก็โพสต์ Instagram ส่วนตัว Let's go เชียร์ทีมหญิงนะครับแท็กเอาไว้ด้วย แล้วสาเหตุที่กลับมายังแมนเชสเตอร์เนี่ยกลับมาทำอะไรนะฮะสื่อก็เฉลยเอาไว้ว่าแกกลับมาจัดการเรื่องบ้านครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็อยู่มา12ปีตลอดการค้าแข่งกับแมนยูเลยนะครับหลังเดิมหลังเดียวก็คงจะมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องจัดการก็เลยถือโอกาสในการกลับมาหลายวันนิดนึงนะครับทำนู่นทำนี่ทำนั่นกลับมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็น่าจะอยู่หลายวันนิดนึงส่วนเรื่องของอนาคตแกยังไม่รีบร้อนครับต้นสังกัดใหม่จะมาเมื่อไหร่ก็ชิลๆไปตอนนี้กำลังใช้ชีวิตแบบสบายๆกับลูกอยู่นะฮะกับภรรยาด้วยก็ต้องไม่ลืมว่าแกเพิ่งจะแต่งงานไปไม่นานนี้เองนะครับแบบแต่งงานจริงจังอ่ะก็เลยอาจจะใช้เวลาช่วงนี้กับครอบครัวเยอะนิดนึงแล้วต้นสังกัดใหม่จะมาเมื่อไหร่ก็สุดแล้วแต่ละ ก็เข้าใจว่าค่าเหนื่อยแกแพงนะครับอาจจะมีทีมใหม่เข้ามาติดต่อมาทาบทามยากนิดนึง แต่แกก็ไม่คิดมากไงก็ชิวๆตอนนี้กลับมาแมนเชสเตอร์มาเชียร์ทีมหญิงก่อนแล้วก็อาจจะมีพบปะสังสรรค์บ้างกับเพื่อนร่วมทีมเก่ามั้งครับนะ แต่ถามว่าจะมาแทนโอนาน่าเลยไหมน่าจะยังโอ้โหยากอะนะ โอเคนี่คือทั้งหมดที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับกับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูถ้าเกิดชื่นชอบยังไงฝากด้วยกับการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับก้าวสู่ 100,000 ซับช่วงนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะสวัสดีครับ